สวัสดีครับผมสิบกรอัญมณีนะครับ วันนี้จะพามาชมอัญมณีสีเขียวเหนี่ยวทรัพย์นะครับพลอยอัญมณีสีเขียวเหนี่ยวทรัพย์เขาเรียกว่าพลอยอะเกตนะครับผมสีเขียวอะเกตสีเขียวไม่มีหลายสีนะครับอะเกตนะครับผม มันมีหลายหลากสีนะครับทั้งสีแดงนะฮะ แต่ที่ผมจะมาให้ชมในวันนี้เป็นอะเกตสีเขียวเหนี่ยวทรัพย์นะครับผม ขอเตือนไว้นิดหนึ่งนะครับว่าอะเกตเนี่ยส่วนมากให้ระวังพลอยย้อมสีนะครับพอเห็นสีเขียวเขียวสวยๆเนี่ย อันเนี้ยให้ระวังพลอยย้อมสีนะครับแต่อันนี้ไม่ได้ย้อมนะครับอันนี้เป็นธรรมชาติเพราะมันสีเขียวคล้ายๆกับพลอยของ สีของหยกเลยนะครับผมเนี่ยสวยสวยงามมากนะครับ <coughs> วันนี้ผมจะเอามาให้ชมทั้งที่ผมตัดออกมาแล้วอันนี้คือพวกนี้คือที่ตัดออกมาเพื่อที่จะเอาไปเจียระไนนะครับผมตัดออกมาแล้วก็จะไปเจียระไนคัดออกมานะครับอย่างในถุงนี้ผมคัดออกไว้ผมเตรียมไว้แล้วเนี่ยสองถุงเนี่ยผมเตรียมไว้แล้วว่า จะ ให้ช่างเขาตัดอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูตัวอย่างนะครับผม เนี่ย เวลา ผมจะไปให้ช่างเจียระไนผมจะต้อง เอา คัดออกมาว่าส่วนไหน จะต้องเอามาตัดเนี่ยอย่างผมมาร์กไว้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ย ผมจะต้องให้ช่างเขาตัดตามนี้อย่างเม็ดนี้นี่ผมจะทำเป็นไอ้ตรงกลางเนี่ยผมจะทำให้เป็นรูปหัวใจนะครับผม เนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยตรงนี้ ที่ผมเอาสีเมจิกตัดไว้อะไอ้ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้จะนี้ตัวเม็ดนี้จะทำเป็นรูปไข่นะครับผมอันนี้เราต้อง mark ไว้ว่าแล้วก็บอกให้ช่างเขาทำตามที่เรา mark ไว้นี่ครับเนี่ยกาไว้อย่างเนี้ยอย่างเม็ดนี้ผมก็ตัดออกเป็น2เม็ดนะครับผม อันนี้อย่างเม็ดนี้ก็ทำเป็นรูปหัวใจเหมือนกันนะครับผมตัวนี้ก็เป็นรูปหัวใจเหมือนกันแต่สวยนะครับสีเขียวสดเลยนะครับสีเขียวเหนี่ยวทรัพย์สีนำโชคลาภนำอำนาจเกียรติยศชื่อเสียงนะครับผมในหัวใจนะครับผมอันนี้ผมเอาตัวอย่างมาให้ชมนะครับผม ไอ้ส่วนถุงนี้ก็เหมือนกันผมก็จะให้ช่างตัดเหมือนกันนะครับ ให้ช่างเจียระไนตามที่ผมออกแบบไว้นะครับผมจะต้องตัดอย่างไรตัดอย่างไรถ้าอย่างนั้นไอ้ช่างเขาก็จะทำตาม ที่เขาต้องการนะครับผมทำยังไงถึงจะมาได้เร็วอ่ะ เนี่ยอย่างเม็ดนี้ก็ให้ทำตามรูปนี้รูปเม็ดนี้จะทำเป็นรูปหยดน้ำนะครับผม อย่างเม็ดนี้ผมก็ เม็ดนี้จะทำเป็นรูปหัวใจได้นะครับเม็ดนี้จะทำเป็นรูปหัวใจได้นะเอาดูตัวอย่างเม็ดนี้ก็ทำเป็นรูปหัวใจได้สวยนะครับเม็ดนี้ทำเป็นรูปหัวใจนะครับผม หัวใจเล็กๆนะครับ เม็ดนี้ก็เป็นรูปหัวใจได้นะครับผมสวยทั้งนั้นหมดเลยนะครับผม อย่างเม็ดนี้ก็ทำ เป็น รูปไข่นะครับทำเป็นรูปไข่ได้นะฮะ อย่างเม็ดนี้ผมให้ผม ครั้งแรกว่าจะทำเป็นรูปหยด เป็นหยดน้ำนะครับในตัวเนี้ย แต่ด้านนี้ตัดออกมาแล้วก็จะทำเป็นรูปหัวใจได้นะครับผมตัวนี้เป็นได้ทั้งหยดน้ำและรูปหัวใจนะครับผมตัวนี้ถ้าอย่างนั้นช่างเขาก็จะ เจียออกไปหมดเลยพวกนี้นะครับถ้าเราไม่มาร์กไม่บอกเขานะครับผมอย่างเม็ดนี้ก็เป็นหยดน้ำเอาเป็นเรื่องนี้เป็นรูปไข่นะครับเป็นรูปไข่ได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นรูปไข่นะครับผม แต่เม็ดนี้ก็สีสวยนะครับเม็ดนี้สีสวยมากเลยนะครับผมเม็ดนี้ก็คงจะเป็น ทำเป็นรูปหัวใจนะครับผมเม็ดนี้จะทำเป็นรูปหัวใจนะครับผมรูปหัวใจสวยด้วยสีสวยนะครับผม เม็ดนี้ก็สีสวยนะครับผมเม็ดนี้ก็สีสวยนะ เม็ดนี้ก็จะทำเป็นรูปหัวใจนะครับผม เม็ดนี้ก็จะทำเป็นรูป หยดน้ำนะครับทำเป็นรูปหยดน้ำ ไอ้ส่วนตัวนี้นะครับผมพวกนี้ผมยังไม่คิดที่จะเจียระไนนะครับผมเพราะผมจะต้องเอามาดูก่อนว่าจะเจียระไนในช่วงไหนนะครับผมอันนี้คือที่ผมตัดออกมานะครับอย่างพวกนี้ก็ตัดออกมาหมดแล้วนะครับผมแต่ที่ยังไม่ตัดนะครับที่ยังไม่ตัดก็ยังเป็นก้อนก้อนอยู่ก็คือพวกนี้นะครับเนี่ยก้อนก้อนพวกนี้เนี่ยก้อนพวกนี้ถ้าตัดออกมาแล้วแต่ก้อนพวกนี้มันจะสีอ่อนกว่าชุดนี้นะครับผม เนี่ยตัวนี้เม็ดก้อนนี้ก้อนใหญ่นะครับก้อนนี้หนัก700กรัมเลยนะครับผมก้อนนี้ก้อนใหญ่เกือบกิโลนะครับผมเกือบกิโลเนี่ยก้อนนี้ตัดออกมาก็จะได้หลายเม็ดนะครับผมแต่สีมันจะอ่อนหน่อยนะครับผมตอนนี้สีจะอ่อน ส่วนอีกก้อนนี้ก็เหมือนกันนะครับเกรดเหมือนกันเม็ดนี้หนัก300กรัมนะครับ เม็ดนี้สีก็สีเขียวแต่สีเขียวอ่อนอีกเหมือนกันนะครับแต่เนื้อก็สวยนะครับผมตอนนี้เนื้อก็สวยนะ แต่ที่ผมเจียระไนออกมาแล้วนะครับผมที่เจียระไนออกมาแล้วคือตัวนี้นะฮะเจียระไนออกมาแล้วตัวนี้เกรดเป็นสีเขียวลวดลายนะครับตัวนี้เป็นสีเขียวลวดลายนะฮะ ไอ้ส่วน ที่เจียระไนออกมาจากชุดพวกนี้นะครับผมตัวนี้สีสวยมากเลยนะครับสีเขียวคล้ายๆกับ หยกจักรพรรดิเลยนะครับผม สีเขียวสวยมากเลยนะครับผมตัวนี้ ราคาไม่แพงนะครับผมราคาตั้งแต่500 บาทขึ้นไปนะครับผมสวยงามมากเลยนะครับผมอย่างเม็ดนี้ก็500 บาทนะครับเม็ดนี้เป็นรูป ทรงกลมนะครับรูปทรงกลม หายากนะครับให้ระวังพลอยย้อมสีนะครับพลอยของ อะเกตตัวนี้เป็นพลอยย้อมสีเยอะเลยนะครับผมเพราะฉะนั้น ในถ้าจะซื้อก็ต้องผมแนะนำให้ซื้อในร้านที่เรารู้จักนะครับว่า ส่วนมากจะเป็นพลอยย้อมสีกันหมดอย่างเม็ดนี้ก็เม็ดใหญ่นะครับเม็ดนี้หนัก10 กะรัตนะครับผม เม็ดนี้10 กะรัตนะฮะ เม็ดนี้เม็ดใหญ่นะครับเม็ดนี้ก็สวยนะครับผมเม็ดนี้ก็สวย นี่ สีเขียวจักรพรรดิเหมือนกันนะครับผมเม็ดนี้ก็สวยสีเขียวจักรพรรดิเหมือนกันสนใจติดต่อมาได้0634340930นะครับเว็บไซต์ www.sipkorn.com นะครับ เม็ดนี้10 กะรัตนะครับเม็ดนี้10 กะรัตผมเจียระไนเอามาจากชุดพวกนี้นะครับผมเจียระไนมาจากชุดพวกนี้ เม็ดนี้ก็สวยนะครับ เม็ดนี้หนัก6 กะรัตนะครับ เม็ดนี้หนัก6 กะรัตนะ สวยนะครับผมตัวนี้เนี่ย สีเขียวเหนี่ยวทรัพย์นะครับผม สนใจติดต่อมาได้นะครับ0634340930นะครับผม เอาพลอยสีเขียวเหนี่ยวทรัพย์ มาให้ชมกัน เพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวโอกาสหน้าจะเป็นพลอยอะไรคอยติดตามนะครับผมสวัสดีครับ